ในปีพุทธศักราช 2504 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรได้มีพระราชดำรัสแก่ผู้นำกลุ่มชาวนา ความว่า ข้าพเจ้ามีโอกาสได้ศึกษาการทดลองและทำนามาบ้าง และทราบดีว่า การทำนานั้นมีความยากลำบากอยู่มิใช่น้อยจำเป็นจะต้องอาศัยพันธุ์ข้าวที่ดี และต้องใช้วิธีการต่างๆด้วย จึงจะได้ผลเป็นล่ำเป็นสัน อีกประการหนึ่งที่นานั้นเมื่อสิ้นฤดูทำนาแล้ว ควรปลูกพืชอื่นๆบ้าง เพราะจะเพิ่มรายได้ให้อีกไม่ใช่น้อย ทั้งจะช่วยให้ดินร่วน ช่วยเพิ่มปุ๋ยกากพืชทำให้ลักษณะเนื้อดินดีขึ้น เหมาะสำหรับจะทำนาในฤดูต่อไป พระราชดำรัสดังกล่าวแสดงให้เห็นว่า พระองค์ทรงห่วงใยถึงฐานะความเป็นอยู่ของชาวนา และทรงตระหนักว่า ชาวนาส่วนใหญ่มีหนี้สินติดตัวอยู่เป็นประจำ ด้วยเหตุที่ขายข้าวเปลือกได้ในราคาถูก แต่จำต้องซื้อข้าวสารและเครื่องอุปโภคในราคาแพง จึงมีพระราชดำริว่าสมควรที่จะแก้ไข โดยให้ชาวนารวมกันเข้าเป็นกลุ่มดำเนินงานในแบบสหกรณ์ ซึ่งด้วยปัญหาที่ชาวนาได้พบเจออยู่นั้น จึงได้ก่อตั้งโรงสีข้าวตัวอย่างสวนจิตรลดาเมื่อพฤษภาคม 2514 เป็นต้นมา โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช